จริงๆ เรื่องการเหมาลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโหเราผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะตลอดทั้งหนึ่งถึงเก้า อี พี อะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนก็ให้อะไรพวกเรามาแบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆครับทั้งแบบการช่วยพวกเราแบบเล่นเทรนด์บอกต่อสิ่งนี้บอกต่อเขมจิราช่วยแบบคิดคอนเทนต์ พี อาร์ ตัดคลิปทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบมีมีความหมายมีค่ามากกว่าแล้วที่เราจะรู้สึกว่าจะตอบแทนได้หมดนะครับแต่ว่าเราก็เลยเลือกจะทำสิ่งนี้ที่เราพอจะทำได้ในในการแบบช่วยกันแบบหารกันแบบว่าคิดว่าแบบน่าจะพอทำให้ได้มีแฟนๆบางส่วนได้เข้ามาดูพร้อมกับเราใน อี พี นี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนขอบคุณบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่รู้ว่ามันทำให้ทุกคนยิ้มแฮปปี้มากขึ้นไหมครับวันนี้ก็หวังว่ามันจะช่วยให้มีความสุขมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับสิ่งนี้แบบมันไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่เลยครับทุกคนมันมันเมื่อเทียบแบบที่ทุกคนให้มามันแบบเล็กน้อยมากแต่ว่าขอบคุณมากที่แบบมาร่วมจอยกันในครั้งนี้ก็